ค่ะวันนี้ก็ไปงานบวชมาแล้วก็หว่านกัลปพฤกษ์แล้วก็จะถ้าจำไม่ผิดเก็บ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 เห็นไหมเล่นเหมือนทรายเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะคะเนี่ยนี่นะนี่นะคะแบบนี้ก็เก็บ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 นะคะเก็บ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 นะคะเก็บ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 ไปให้หมดเลยนะคะอย่างนี้ค่ะเก็บแกะเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอย่าลืมนะคะแกะหมดแล้วเลยเดี๋ยวจะเอาให้ดูหมดเลยหมดเลยทั้งหมดนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูอีกครั้งนะคะ ค่ะตอนนี้เราเก็บก็ไม่ใช่แกะแค่นี้นะคะ ยังเหลืออีกเป็นพูนเป็นพื้นนะคะ อันนี้สองค่ะสามค่ะสองสามสี่ห้าค่ะห้าอันนี้นะคะ เดี๋ยวไปแตะแกะแกะอีกนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการแกะเอาแกะง่ายๆกันนะคะเอาแกะยากๆแล้วเดี๋ยวมันจะยากไปเลยค่ะเดี๋ยวกินน้ำก่อนค่ะใช้ที่ตั้งดีกว่า ค่ะ มาดูนะคะ มาดูกันค่ะ มันจะเป็นยังไงกัน เราต้องมาดูติดตามชมตอนต่อไปนะคะ ตัวอย่างตอนต่อไป ค่ะ แกะอันไหน อันนี้ก็ยากเหมือนกัน ก็ต้องแกะตรงนี้มาก่อนหรือเปล่า <laughs> ยังแกะไม่เป็นเหมือนกันนะคะ แกะเอาวัตถุตรงนี้วันหลังจะมาสอนถักแยงนะแกะยากโอ้ตาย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 มีเหรียญคือบางอันแกะออกมามันก็ไม่มีทำไว้หลอกเฉยๆว่านี่ไงเจอแล้วเจอในกล้องอาจจะไม่เห็นเพราะมันมืดไม่ได้เปิดเฟลว่าเป็นตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะคะนี่ค่ะออกมาแล้วค่ะให้ซูมนะคะให้ซูมค่ะชึบนี่ค่ะให้ซูมค่ะอันนี้ไม่ได้ยื่นมาใกล้ๆกล้องเลยนะคะค่ะเดี๋ยวไปแกะต่อก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะอันนี้ใช้แม่เซลฟี่ค่ะตั้งค่ะค่ะโอเคหลังจากที่เราได้ทำการแบบ เขาเรียกว่า อ๋อ แกะด้วยมือไปแล้ว แล้วมันเมื่อยใช่ไหม ก็แกะ มันเมื่อย มันเมื่อยอะ มันเมื่อย แกะได้ประมาณเท่านี้เอง แล้วก็เลยเดินออกไปข้างนอกไปหยิบกรรไกรมา มาตัดกัน ตัดให้ดู ตัดให้ดู อันหนึ่งนะ ถ้าหลายอันเดี๋ยวขี้เกียจถือกล้อง โอเค อันนี้ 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 แต่ถ้าเป็นผ้าแบบเนี้ย จะไม่ตัดให้ดู เพราะว่ามันแค่แกะนิดเดียวก็ออกแล้ว เดี๋ยวมันต้องแกะยาก อุ๊ย ยากมาก อุ๊ย ตัดไม่เข้าอ่ะ โอ้ โอ้ย ตาย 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 กูตาย อุ๊ย ฮึบ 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 โอ้ย ไม่แกะให้ดูได้ไหมอ่ะ เฮ้ย อันนี้ไม่มีเหรียญเหรอ อ๋อ มี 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 แต่แค่มันเหมือนผ้าเฉยๆ ค่ะ อันนี้มาเฟสใหม่แล้วนะคะ ก็คือเฟสนี้ค่ะ เฟสนี้ค่ะ เฟส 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 นี่ เฟส เฟส เฟสแกะง่ายๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปแกะก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ มาม่านี่ครอบครัวนี้โคตรรวยใช่ไหม ค่ะ ตอนนี้เราแกะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ นี่ค่ะ วิ่งกลับ